สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกท่านครับ พบกับผมนายแรมโบ้ในเกม Last Day on Earth นะครับ ก็ก่อนอื่นไม่รู้ว่าผู้รอดชีวิตไปอัปเดตแล้วหรือยังนะ ถ้าอัปเดตแล้วอันนึงที่เขาเปลี่ยนเข้ามาที่เห็นชัดเลย สำหรับคนที่เพิ่งโหลดเล่นเป็นมือใหม่เลย มือใหม่เอี่ยมเลยก็ได้อะ แบบว่ายังใส่ของได้แค่สองช่องอะ สบายขึ้นเยอะนะ คือตัวนี้เลย เนี่ย ปืน หรือว่าจะเป็นหอกไม้อะไรก็ได้ที่คุณใช้ตั้งแต่เริ่มเกมอะ หรือรวมถึงผู้รอดชีวิตที่เล่นมานานอย่างผมด้วยก็ได้ เวลาเรายิงอย่างเงี้ย เวลาปืนหมดนะ หลังจากปืนหมด เราไม่ต้องกดกระเป๋าแบบนี้แล้วนะ เราไม่ต้องกดแล้วนะครับ ปืนหมดปุ๊บ ปืนอีกกระบอกจะขึ้นทันที แล้วขึ้นยังไง สมมุติว่านะ มันขึ้นตามนี้เลย เนี่ย มันจะขึ้นแบบนี้ สมมติว่ากระบอกนี้นะครับ กระบอกนี้หมด มันจะขึ้นกระบอกนี้ แต่ถ้าสมมุติว่า เราวางอย่างนี้ เนี่ยเราวางอย่างนี้ กระบอกนี้หมด มันจะขึ้นมืออัตโนมัติก็คือกระบอกนี้ พูดง่ายๆว่าเวลาเราไป ศูนย์ขนส่งนะ เวลาปราบบอสอะไรแบบนี้ เวลาอาวุธหมดอย่างนี้ จัดเรียงปืนไว้เลยครับ ว่าอยากจะใช้ปืนกระบอกไหน เป็นกระบอกต่อไป หรืออาจจะเลือกอย่างนี้ก็ได้ อีกช่องหนึ่งใส่พยาบาลสองอันไปเลยก็ได้ เออ ให้ปืนอยู่กระบอกเดียว พังปุ๊บเดี๋ยวมันขึ้นมือเอง แต่พยาบาลเรายังต้องเปิดเข้ากระเป๋าเพื่อหยิบมาใส่อยู่นะ ปรับไปใช้อย่างนี้ก็ได้ โอเคนะครับ นี่คืออันแรกเนอะ อันที่สองก็คือตัวนี้ นี่ ถังแดง ถังแดงสามารถรวมเข้ามาไว้ด้วยกันแบบนี้ได้แล้วนะ เนี่ย เออ โคตรดี โคตรดี เดี๋ยวผมเก็บไอ้นี้แป๊บนึง เออนี่เป็นชุดใหม่เนอะ อยู่อันไหนแล้ววะ อ๋อก็อันนี้แหละ อ่าโอเคนี่ ดูนะครับ เห็นไหม อ๋อได้สิบถังนะครับ สิบถังต่อหนึ่งช่องเนอะ โคตรดี ผมบอกเลย อ่ะโอเค ประมาณนี้ ทีนี้ผมก็ ว่างเลยเห็นไหม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะ ถังแดงนะครับ ปัจจุบันนี้นะ สามารถทำแบบนี้ได้แล้วนะ นี่เห็นไหม แต่ว่าได้ แผ่นเหล็กกล้า แบบที่ไม่ต้องไป นั่งทำที่โต๊ะ งานเหล็กอะ ได้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ ผมแนะนำว่าเอามาใช้กับตัวนี้ดีกว่า เนี่ย station สารเคมีเนอะ เอามาทำไอโอดีนนี่แหละ ถ้าคนอยากจะแต่งโดรนนะ อ่ะโอเคก็ถือว่า เสริมขึ้นมาอ๋อผิดอันละ เสริมขึ้นมาสองอย่างนะ ที่ผมเห็นชัดๆเลย แล้วก็ถูกใจผมมาก ส่วน เออ เดี๋ยวเตรียมอาวุธกันก่อนเนอะ อีกเรื่องนึงอ่ะ ผมก็รอมาพักนึงเนาะ คิดว่าคงจะไม่ได้ทำแล้วอะ สุดท้ายมันมาครับ มันมา เดี๋ยวเอาอันนี้ไป สามกระบอกเนอะ อ่ะใช้นี้บ้างดีกว่า เอาอันนี้แล้วกัน ประมาณนี้ อ่ะเอาไปเผื่อดีกว่า อ่าประมาณนี้ดีกว่า มันมาแล้วนะครับสำหรับ skill พระเอกนักบู๊ ซึ่งตอนแรกผมคิดว่ามันชื่อพระเอกหนังโป๊อะไรประมาณนี้ ไม่ได้ลามกนะ คือผมคิดว่าถ้าเสื้อผ้าเราขาดอะ เราอาจจะได้ buff ประมาณว่าทุกการโจมตีมันจะรีเลือดไง เออคิดแบบนั้นนะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ก็คือปืน คุณจะไม่ยิงพลาดอีกเลย ก็คือแบบเนี้ย เวลาเรายิงซอมบี้มันยังมีพลาด แต่ถ้าเราได้บัฟพระเอกนักบู๊ การยิงจะไม่พลาด มันจะเป็นอย่างนั้นจริงไหม เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หลักที่ท่าเรือครับ ในโหมดยากนะ นี่เลยนะครับ พระเอกนักบู๊นะครับ หายากมาก อาวุธของคุณจะไม่โจมตีพลาดอีก ส่วนอันนี้ผมไม่แนะนำเลยนะ เกินคาดเนี่ย โจมตีด้วยอาวุธทุบครั้งแรกจะทำให้เป้าหมายชะงักเป็นเวลา ห้า วินาที คุณต้องอยู่ในโหมดรอบทำ ถ้าระดับภัยคุกคามเจอแบบซอมบี้มองเห็นคุณในแม้อยู่ในโหมดรอบทำคือจบเลย แล้วก็ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ศัตรูสร้างความเสียหายลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการต่อสู้ระยะประชิดไม่มีผลกับบอส ก็คือย่อไปตีก็ได้ทีนึงอะ ศัตรูสวนกลับมาก็คือลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง จากตีร้อยก็เหลือเท่าไหร่อะ แปดสิบห้า อะไรประมาณนั้น ไปหักลบกับเกราะก็ลดลงไปอีกประมาณนั้นแหละ ส่วนภัยคุกคามก็คือตีแรง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม มันสวนกับไอ้บัฟอ่อนล้าเลย แล้วก็ศัตรูมองเห็นคุณแม้ว่าอยู่ในโหมดล็อกทำใน sector เอ สอง นะ ก็แบบนี้แหละเกมอะ แต่เรารีได้นะ เรารีได้นะครับ ภัยคุกคามอะ ซึ่งก็เหมือนไอ้ตู้ที่ผมเคยบอกเอาไว้ ตู้ด้านล่างอะ เราใส่เข้าไปได้ครับ แล้วก็เห็นไหม ศัตรูได้รับความเสียหายจากอาวุธประชิดลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พลังชีวิตของบอสก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ เออ ไม่ธรรมดา เดี๋ยวเราเอาตัวนี้เลย เอาไปลองกัน ดูว่าเป็นแบบที่ผมคิดไหม โอเคครับ เอ้ย อ้าว ไม่ใช่อะไร เดี๋ยวดูไม่ออกไง ว่ามัน drop กี่ใบแล้ว ยิ่งเล่นยิ่ง drop น้อยครับ เห็นไหม buff โคตรเทพอะ buff โคตรเทพเลย ดูดิ เห็นไหม โหดนะ พระเอกนักบู๊ ตอนนั้นผมเบลอยานะ ไม่ได้ชวนพูดลามกอะ เออ คนเรามันก็หลงผิดได้บ้างนะ เนี่ยยืนแทงได้เลย ตัวนี้ผมว่ามัน มันก็ดีนะ เออ แต่ว่าต้องดูให้ดีอ่ะ โอ๊ย อือหือ โอ้โห โอ้โห อืม เดี๋ยวขอดูตรงเสบียงแป๊บหนึ่ง อ่า ได้อาก้า ไม่งั้นผมจะหยุดไว้แค่นี้จริงๆนะ <laughs> บัฟแบบนี้ผมว่านะ เอ่อ โหมดธรรมดานะ เอา เอ็ม สิบหก อะมาเล่นเลย ผมว่าสนุก คือแบบ easy ไปเลย เดี๋ยวเอาเอาไว้ก่อนนะ ดูว่าใช้อะไรได้บ้าง ดูดิ ซอมบี้แบบนั่งสารไปเลย แต่ตอนนี้เราสิจะน่าสงสารนะ <laughs> ติดสปอร์เยอะเลย อืมอืม อ่าโอเค เอากระบอกนี้มาเตรียมเลยเนาะ อ๋อผมลืมบอกอย่างหนึ่ง ผมมีบัฟเนื้อด้วยนะ เออ เดี๋ยวผู้รอดชีวิตจะงง ว่าเฮ้ยทำไมปืน damage เข้าแรงจังเลย ผมจะเอาเอ่อ buff เดินทาง ไอ้ต้นหญ้า กลายเป็นว่ารอแล้วรออีกมันก็ไม่มา มันไปออกแต่อะไรนะ ลูกไม้ใช่ไหม เออแต้มเวลคูณสองอะไรพวกนี้ กับชาอะไรแบบนี้ เซ็งครับ ก็เลยเอามาเลย เห็นไหม โคตร easy เลยนะ <laughs> ดูดิ อ่าติดแล้วก็ติดมา โอ้โห ได้ของดีด้วยนะ โอ๊ย อือหือ มัวแต่ดีใจบัฟนะ เหมือนผมเล่นประมาทเลย ใช้พยาบาลสองเอง ง่ายมากเลย อ่าโอเคครับ เดี๋ยวดูบัฟ อืม อ้าว อ้าว เอ่อ ฟื้นฟูพลังชีวิต สี่สิบ หน่วยเมื่อฆ่าศัตรู นักล่าก็โอเคนะ ก็คือฆ่าซอมบี้ได้แล้วอ่ะ เราจะรีเลือดคืน สี่สิบ ก็ดีนะครับ ส่วนมิตรของศัตรูไอ้บัฟหน้ายิ้ม น่าจะเคยเห็นแล้วใช่ไหม ว่าถ้าเป็นโหมดยากอะ แทบจะไม่ค่อยมีผลนะ แต่ผมจะเอาบัตรผ่านนะ บัตรผ่าน เพราะว่าต้องการเปิดห้องที่มันปิดอยู่อะ ยังไงก็เอาเป็นอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวไปเจอกันตอนแรกของแล้วกัน เพราะว่ามันมีแค่วิ่งยิงเนอะ มันไม่ค่อยมีสาระอะไรเยอะแยะ อ่ะ โอเคครับ หลังจากที่ผมวิ่งนะครับ วิ่งเปิดทุกห้องเลยที่บัฟบัตรผ่านเนอะ เอาได้ก็นี่ครับ จบรอบนี้อยู่ที่ ห้าสิบสี่ ใบ ก็โอเคอยู่ครับ แล้วก็ผมจะเลือกตัวนี้นะ เป็นบัตรผ่านประตู บี แบบธรรมดานะครับ อ่า ที่ผมตัดไม่ใช่อะไรหรอก ร้อนไง <laughs> ผมจะเปิดพัดลม น้ำมูกก็จะไหลด้วยไม่ใช่อะไรครับ เอ่อ โอ้โห ไม่ถึงเหรอ โอ้ ขาดนิดเดียวเอง นี่ถ้าปราบบอสนี่ได้เลยนะ เออ แต่ไม่ปราบแบบเปลืองปืน อืม เอ่อ อ่า โอเค เป็น สามสิบสอง นะ เดี๋ยวผมเช็คของแป๊บนึงนะครับ เห็นไหม ยิงเล่นเยอะปืนดูดิ ดูมันแจกดิ ผมรู้สึกว่าแย่นะ ที่ดีที่สุดและต้องการที่สุดก็คือฝานี่แหละครับ ก็ บัตร บี เนอะ อืม เห็นไหม บัตร บี ธรรมดายังได้ของดีกว่าอีก <laughs> เป็นสายเจาะเกราะโดยเฉพาะเลยเห็นไหม สามกระบอกอะ แต่ว่ามันได้น้อยไงครับ มันได้ครั้งหนึ่งประมาณห้าสิบเอง แต่ได้ระเบิดถึงสามลูกเลยนะ อ่า ใส่เข้ามานะครับ เดี๋ยวรวมไว้แบบนี้ดีกว่า อันนี้ลบทิ้งเลย อันนี้ไม่เอานะครับ อันนี้ก็ไม่เอาละ ใส่กล่องไม่เอาแล้วขี้เกียจ เดี๋ยวเรียงสวยๆเลยอ่ะ อันนี้ประมาณนี้ครับ ของที่ได้นะ ของที่ได้ นี่เลยประมาณนี้ ที่ดูแบบเข้าตาที่สุดนะ แล้วก็ตัวนี้ ระเบิดสามลูก ก็ถ้าเจอนะ พระเอกนักบู๊อะ อย่าลืมเอามาใช้เลยแล้วกันครับ เพราะว่ามันประหยัดอะ คือคุณยิงยังไงก็ได้ มันไม่พลาดแล้วอะ เออ ไม่ว่าจะเป็นโหมดธรรมดาหรือว่าโหมดยากใช้ได้เหมือนกันหมดเลยนะ พระเอกนักบู๊นะครับ อย่าลืมนะครับ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเจอกัน น่าจะเป็น เอาเป็นวันหมุนหมุนฝาไหม ท้ายฤดูกาลหรือว่าค่อยเจอกันตอน วันที่สิบห้าสิงหาเดีย ก็คืองานแฟร์มาวันนั้นนะ มาวันนั้นเลยครับ ก็อย่าลืมไปอัปเดตแล้วกันครับ แล้วค่อยเจอกันอีกทีหนึ่ง คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ